สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้เจอกันบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV แล้วก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณเนาะนะครับ ถ้ามันอัปโหลดไม่ได้ผมก็อาจจะเป็นการแชร์ลิงก์จาก YouTube ไปบนเพจ Facebook นะครับนะแล้วก็โพสต์ภาพนิ่งนะครับบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณ แนวทางหวยฮานอยนะครับ ประจำงวดวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 ผมไม่ได้ลงคลิปมา 4 วันนะครับ ล่าสุดคือลงวันที่ 19 เนาะ วันที่ 19 นะครับ วันที่ 19 หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ลงแนวทางหวยฮานอย เป็นเวลาอีก 4 วันนะครับ ก็วันนี้เริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ ไม่ค่อยจะมีเวลาจริงๆ ผมกำลัง <laughs> สับสนอยู่ <laughs> ก็เลยวางสักอย่างหนึ่งนะครับ มีกิจกรรมต้องทำหลายอย่างเลยในบ้านนะครับ ผลฮานอยนะครับที่อยู่ตรงหน้านะครับ ผลฮานอยวันที่ นี่ อันนี้เอาวันที่ 24 ล่าสุดเนาะเมื่อวานนี้592 592ทำไมมาออกวันนี้เนี่ยโห นี่วันที่ 20อะเนาะวันที่ 20 ผมจำได้เลยผมเอา <laughs> นี่ ผมเอาแนวทางวันที่ 19 ไปใช้งานนะครับคือวันที่ 20 ผมไม่ได้คำนวณเนาะผมไม่ได้แบ่งปันแนวทางเนาะ ปกติแนวทางผมนี่ มันจะเว้นไปวันหนึ่งอ่ะอย่างวันที่ 19 จะไปออกวันที่ 20 อย่างเงี้ยวันที่ 18 จะไปออกวันที่ 19 อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยลอง วันนั้นก็ได้อยู่ได้29อยู่นะ วันที่ 20 มันออกนี่629น่ะ ก็แตกในวันที่ 19แหละของผลวันที่ 20 เนาะ นี่ผมเพิ่งมาสังเกตเมื่อวานได้ออก592โอ้โห น่าเสียดายมาก นะครับ โอเค592ส่วนล่าง44นะครับนะซึ่ง ผมไม่ได้คำนวณนะครับเมื่อวานไม่ได้แบ่งปันอย่างที่บอกไว้4 วันแล้วนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลหวยฮานอยย้อนหลังนะครับไม่ได้รู้ว่าหวยฮานอยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้เอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษากันแล้วกันนะครับผม ตัวเลขคาดการณ์ก็8 9 7 6 5ส่วนวิ่งบนนะครับ7กับ5เด่น7รอง5วิ่งล่าง9กับ8เด่น9รอง8นะครับ9 5 9 2เนาะ ก็จะมีเลข5เลข9จากเมื่อวานติดมาด้วยนะครับผมยังเอาโห มันจะเลขตัวเดิมใช่ไหมเนี่ย คืออันเนี้ยผมไม่ได้ดู ผมดูนั่นแหละผมวิเคราะห์จากย้อนหลังนั่นแหละนะครับแต่ตำแหน่งมันตก 5 กับ 9 พอดีนะครับอันนี้ไม่ใช่ ว่ากันไปตามแนวทางแล้วกันนะครับ มาที่2ตัวนะครับ2ตัวบน ล่างนะครับ ผมจะไล่เรียงไอตัวเลขเด่นก่อนเนาะแล้วก็ชุด 2ตัวบนล่าง25ชุดสีน้ำเงินนี่เนาะนะครับ59 58 57 56 55 99 98 97 96 95นี่คือ2ตัวเด่นเนาะก็วินกับเลขชุด5ตัวเนี่ยคาดการณ์5ตัวก็จะได้10ชุดนะครับตามนี้ ต่อมาครับ ตัวรองนะก็จะมี7 9 7 8 7 7 7 6 7 5 8 9 8 8 8 7 8 6 8 5 9 6 9 8 9 7ไม่ใช่ดิ6 9 6 8 6 7 6 6 6 5นะครับทั้งหมด25ชุดเนี่ยนะครับ ก็ ผมก็พูดประจำทุกคลิปอะเนาะ ถ้าเชื่อมั่นในเลขคาดการณ์ผมนะครับ แล้วเพิ่มความเป็นไปได้ก็เอาเฉพาะเนี้ยนะครับ เฉพาะตัว25ชุดเนี่ยไปวางบนวางล่างก็50ชุดเนาะ2ตัวบนล่างนะครับ50ชุดนี่ ถ้าเข้าบนหรือล่างอย่างเดียวก็กำไรนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเข้าทั้งบนทั้งล่างก็โอเคอยู่นะ แต่4วันที่ผ่านมาผมไม่ได้คำนวณนะครับเพราะฉะนั้นสถิติ จึงไม่สามารถ นำมาพูดได้นะสถิติผลงานนะเนาะ นะครับ ส่วนตัวเลขสีดำนะครับก็คือนำเลข5กับเลข9เนี่ยไปวินกับเลขดับในวันนี้ก็คือมี54 53 52 51 50 94 93 92 91 90เลข4เมื่อวานติดเด่นล่างนะครับ44เนี่ยนะครับแล้วก็2ด้วยเนาะ2ติดเด่นบนนะครับ นะ เพราะฉะนั้นหากท่านใด ยังชื่นชอบในเลข เมื่อวานอยู่ก็สามารถนำมาใช้งานได้นะ สูตรในวันนี้ผมใช้แตกต่างจากสูตรก่อนหน้าที่ผมหยุดไปนะในวันที่19ผมใช้อีกสูตรหนึ่ง มาวันนี้นะครับผมใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับมันมีหลายสูตรนะครับแล้วแต่มันจะเดินยังไง สูตรที่แล้วที่ผมใช้ในวันที่19ก่อนจะหยุดนะก็คือ มันเดินไม่ค่อยดี มันจะเป็น คาดการณ์ในวันที่15วันที่19ไปออกวันที่20เนี้ยคาดการณ์วันที่20ไปออกวันที่21เนี้ยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ 100% อ่ะเนาะก็สามารถ <laughs> เอาแนวทางวันที่23เนาะ มาใช้งานในวันที่24ได้ <laughs> ใช่ไหม โอเค ผมก็เน้น4ตัวที่ผมวางวิ่งนี่แหละนะครับ57 59 58อีกตัวหนึ่งคือ54ครับ นะผมคาดว่าเลข4จะมาอีกในวันนี้เลข2ก็มีโอกาสนะ92นะครับ94 98 97ส่วน95กับ6 95กับ59เป็นตัวกลับกันเนาะนะครับ ไม่ได้นับนะครับแต่ก็วงไว้ให้รู้ว่าให้เน้น ก็8ชุดนะครับบนล่าง16กลับด้วย32ชุดนะครับตัวที่วงกลมนะ ต่อมา3ตัวบนครับ ผมวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนาะจากเลข5ตัวด้านบน9 8 7 6 5นะครับ ก็จะได้9 8 7 9 8 6 9 8 5 8 7 6 8 7 5 7 6 5 7 6 9 6 5 9 6 5 8แล้วก็สุดท้าย5 9 7ผมก็จะเน้นทุกชุดที่มี เลข7กับเลข5ผมคาดว่าเลข5จะมาหลักหน่วยหรือหลัก10นะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มันอยู่หลักร้อยก็สามารถสลับตำแหน่งได้เนาะ นี่ชุดนี้ด้วย8 7 5หรือชอบตัวนี้เลยก็ตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็7 6 5นะครับ3ชุด4กับชุดนี้4 5 7 2 5 7เป็น5ชุดนะครับ ผมคาดว่าเลข5กับเลข7จะมา จะติดเด่นนะครับนะจะติดเด่นบนนะครับผมก็เลย นี่คือวิธีการของผม4 7 5 3 7 5 2 7 5 1 7 5 0 7 5นี่คือ แนวทางเพิ่มเติมนะครับ นำเลขดับวางหลักร้อยแล้วก็7กับ5วางหลัก10หลักหน่วยตามลำดับ ส่วน2บรรทัดข้างล่างนี่ก็คือเลขดับนะครับวินเป็นเลขชุด3ตัวก็ได้10ชุดเช่นกันนะครับไม่เบิ้ลไม่ต่อไม่หาม4 3 2 4 3 1 4 3 0 3 2 1 3 2 0 2 1 0 2 1 4 1 0 4 1 0 3แล้วสุดท้าย042นะครับ นี่คือทั้งหมดในวันนี้นะ ก็ แม้แต่หวยลาวเองนะครับผมก็ไม่ได้ทำมาโอ้โห อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วหวยลาวนะครับ ช่วงนี้มันมีอะไรให้ทำตั้งหลายอย่างนะครับผมก็เลยสับสนตัวเองนิดนึงเรียงลำดับไม่ค่อยถูก ผมเป็นคนไม่ค่อยจะมีระเบียบนะครับนะ <laughs> ถ้าผมคิดอยากทำอะไรผมก็ทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยแล้ว ผม ไม่ใช่ไม่ค่อยมีระเบียบไม่มีระเบียบหรอกคือไม่ได้วางแผนนะครับ ก็เลยทำให้ผม ทำอะไรอยู่แล้วจะวางมือไปทำอีกสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะถ้าวางมือแล้วก็คือกว่าจะกลับมาทำอีก <laughs> มันก็นานโขนะครับ โอเค นะครับ ผมก็จะทิ้งภาพไว้อย่างนี้ให้สมาชิกได้แคปหน้าจอ ได้จด นะครับหากสนใจในแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับก็หวังว่า จะปังแล้วกันนะครับ ผมเสียดายมากเลย592เนี่ย ในวันที่20อย่างที่ผมบอกไว้เนาะ ผมไปเอาแนวทางวันที่19มาใช้งานอะ592เว้นมาแค่โอ้โห วันที่22ก็942โอ้โหแต้มเดียวเอง9 4 2 8 5 5 9 2 4 4โอ้โหหายไปแค่เลข8ตัวเดียวอะ หวยฮานอยมันมีทุกวันอะเนาะเพราะฉะนั้น มันค่อนข้างจะ <laughs> จับทางไม่ยากหรอกครับแต่ถ้ามันไม่เข้าหลายๆวันเนี่ยนะครับคนที่ตามผลงานเราอยู่คนที่เชื่อมั่นในแนวทางเราอยู่ นะครับ ก็เป็นการดีเหมือนกันที่ผม ไม่ได้แบ่งปันใน4วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการดีเหมือนกันนะครับหนึ่งแหละ ให้สมาชิก <laughs> ได้พักบ้างสำหรับคนที่ตามแนวทางผมอยู่นะครับ แต่ผมว่าหลายๆท่านคงจะตามหลายๆแนวทางหลายๆอาจารย์คงไม่ได้ตามแค่ผมคนเดียวนะครับ คนไหนที่พาเข้าบ่อยๆ <laughs> ก็คงจะตามคนนั้นอะไรประมาณนั้นแหละนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม